นี่ ชีพับนะเขากูอุตส่าห์ตามไปอ่อยคุณพีมถึงทะเล แถมยังปล่อยรูปตัวเองกับคุณพีมให้ว่อนอีก ก็คงจะคิดแหละว่าอยากจะพลิกชีวิตตัวเองจากดินน่ะสู่ดาว แต่ก็เวอร์แต่แค่ผู้ชายเขาอะไม่เอาค่ะ
ก็ว่าไปก็แหมเขามีทั้งเพชรอย่างคุณอุตสาแล้วเรื่องอะไรเขาจะไปเอาก้อนกรวดก้อนทรายมาทำหูแหวนล่ะ
นั่นน่ะสิคุณพีไม่ได้เป็นบ้านะเป็นฉันนะเอาปี๊บคลุมหัวไปแล้วจ้า
น่าสงสารน้องเขานะแก นี่แต่ก็อย่างว่านะฉันน่ะ
คุณพระพลา ว่างหรือเปล่าครับ ท่านประธานเรียกพบ
ค่ะ
เชิญ
ท่านประธานเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ที่เรียกคุณมานี่มีเรื่องอยากจะขอโทษคุณซะหน่อย
ขอโทษฉัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ